เรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทาง Millennium Auto สาขาหาดใหญ่ เปิดตัว Mini Cooper SE รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปติดตามมาเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มินิครับได้มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ โดยทาง Millennium Auto สาขาหาดใหญ่ นำโดยคุณพรชัย ลีลาเกียรติไพบูลย์ ผู้จัดการทั่วไป เปิดบ้านต้อนรับสื่อมวลชน กับการเปิดตัว The New Mini Family ซึ่งเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ในรอบ สิบ ปี The New All Electric Mini Cooper SE พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งดีไซน์ภายนอกและภายใน วิ่งไกลสุด สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ชาร์จรองรับชาร์จไวครับ ดี ซี แถมยังเปิดราคามาต่ำกว่า สอง ล้านบาท บอกเลยครับว่างานนี้ตลาดแตกจริง โดยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อม เอ็ม เอส ไอ Standard รับประกันตัวรถ สี่ ปีครับ ไม่จำกัดระยะทาง ฟรีค่าบำรุงรักษา เอ็ม เอส ไอ นาน สี่ ปี ไม่จำกัดระยะทาง และแบตเตอรี่ High Voltage รับประกัน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร Mini Cooper SE มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว สองร้อยสิบแปด แรงม้าครับ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์เอาท์ก็คือกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นมาตรวัดพลังงาน วิ่งระยะไกลสุดครับ สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ส่วนทางด้านดีไซน์ก็ยังคงความเป็น Mini Cooper เหมือนเดิม แต่มีการออกแบบให้มีความเรียบง่ายมากขึ้น ลายเส้นมีความเพรียวบาง ทำให้ดูมีเสน่ห์ ด้านหน้าไม่มีช่องดัดอากาศ มือจับประตูเป็นรูปแบบฝัง ตัวถังไม่มีซุ้มล้อ มีความทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าทรงกลม ไฟท้าย แอล อี ดี ใหม่ ปรับได้ สาม โหมดด้วยกัน พร้อมเพิ่มลูกเล่นแอนิเมชันตอนปลดล็อก ล็อกรถด้วย พร้อมให้โหมดการใช้งาน เจ็ด รูปแบบ แต่ที่น่าสนใจคือมีโหมดโกคาร์ทเน้นเร็ว แรงเร้าใจ พร้อมเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังของตัวรถก็ได้ออกแบบใหม่เช่นเดียวกัน ประตูท้ายมีความบางลง และตกแต่งด้วยแถบสี พาดยาวตั้งแต่ไฟด้านซ้ายไปยังด้านขวา และเมื่อมาดูด้านในพบว่า จอกลางเป็นจอแบบวงกลม Round โอ แอล อี ดี Display ครับ ส่วนด้านการขับขี่ก็จะมี Head Up Display ขึ้นมาหลังพวงมาลัย รองรับการใช้งานได้ครบครัน ทั้งด้านความบันเทิง และการแสดงผลสมรรถนะ และลำโพง High-End Harman Kardon ครับ สำหรับ Mini Cooper SE มีให้เลือก หก สีครับ มีสีน้ำเงิน สีเขียว สีขาว สีเหลือง สีแดง และสีเทา คือสีที่ทาง Mini Millennium Auto สาขาหาดใหญ่นำมาให้ยนต์โฉมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งพร้อมให้ได้สัมผัสแล้ว สนใจสอบถามโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หรือ หนึ่ง สอง แปด หก Millennium Auto Connect ครับ นั่นก็คือเรื่องราวนะครับที่ทาง Millennium Auto สาขาหาดใหญ่ ได้มีการเปิดตัว Mini Cooper SE ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ซึ่งก็มีทั้งลวดลายการออกแบบตัวรถนะครับ ลายเส้นมีความเพรียวบางครับ ดูมีเสน่ห์นะครับ ด้านหน้าไม่มีช่องดัดอากาศมือจับประตูเป็นรูปแบบฝัง ตัวถังไม่มีซุ้มล้อมีความทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าทรงกลมไฟท้าย แอล อี ดี ใหม่ปรับได้ถึง สาม โหมดด้วยกัน นั่นเองครับ นั่นก็คือเรื่องราวของรถยนต์ ใครมาสายนี้สไตล์นี้ชอบในความเป็นรูปลักษณ์ของ Mini Cooper นะครับ เชิญเลยครับ Millennium Auto สาขาหาดใหญ่ ไปดูกันได้นะครับ